หยุดหยุดหยุด
หยุดหยุด
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
Sit down, sit down.
Down. ตอนนี้
หยุดหยุดหยุด
หยุดหยุดหยุดถ่ายคลิปเลยถ่ายคลิปเลย
หยุดหยุดหยุด
หยุด
นั่งลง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 
Sit down, sit down.
Sit down ครับพี่ครับ ตอนนี้สี่แล้วครับ ส่องส่องไฟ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 
ไปครับไปครับ
อย่าอย่าอยู่ใกล้อย่าอยู่ใกล้ ครับครับพี่ครับ
พูดไทยได้ไหม
ตอนนี้เป็นผู้หญิงผู้ชายสามผู้หญิงหนึ่ง
พุทธ มันจะมีคนนั่นอยู่
เออเออเออโยโย่ stop stop.
เอ๊ะอยู่ครับไม่ไม่ตอนนี้ยังยังไม่ทราบครับ มันเหมือนมันเดินข้ามเมื่อกี้ผมก็ยืนคุยกันอยู่
โย
เดินข้ามมาเลยครับ
เออเออ no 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 no.
ครับครับพี่ครับ
โควิดสิบเก้า Where are you come from?
ครับพี่ครับครับพี่ครับ
Where Where are you come from? No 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 no.
หน้าจีนนะครับน่าจะเป็นจีนหมดพวกเดียวกัน
หมูซองอยู่บนครับผมไทยอยู่ครับ
Where are you come from?
ครับพี่ครับ
เออ no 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 no.
ถ่ายคลิปได้ครับพี่
ได้ครับได้ครับ
โอเค สวัสดีใกล้น้ำ เปิดไปเลย
มาคนเดียวก็จะได้นี่
No no โควิดสิบเก้าโควิด สิบเก้า
Where where you going? You เจ้าก่อนเลย
ปุ่นโจ๊กก็เหลืองอยู่ปุ่น
เจ้าก่อนเลย
เออ no no no.
No, no,
no no no
no, no.
นี่นี่นี่ sit down. แมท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 
ต้องทำท่าเป็นจมูกให้มันนะผมว่านะ
โย่ ปิดหูดัง
ปิดหูดัง
Yes yes.
โอเคครับ ต้องทำแนะนำนะ